นักแสดงหนุ่มถูกจับข้อหาร้ายแรงขณะขึ้นรถเจอชายปริศนาบุกขว้างแก้วกาแฟใส่ เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 66 เพจดังไดโนเสาร์เกาหลี ได้ออกมาเผยเรื่องราวสุดช็อกของวงการบันเทิงเกาหลีใต้ เมื่อนักแสดงหนุ่มรายหนึ่ง ถูกขับข้อหาใช้เสพสารเสพติดโดยภายในโพสต์ระบุไว้ว่า วันนี้หลังออกจากศาล ยูอาอิน ถูกใส่กุญแจมือ โดยก่อนหน้านี้ยูอาอินถูกตั้งข้อหาใช้เสพสารเสพติด จากการตรวจหาสารเสพติดจากเส้นผมและปัสสาวะเจอกัญชา เคตามีน โพรโพฟอล โคเคน ยูอาอินยอมรับข้อหาส่วนใหญ่แต่ไม่ทั้งหมด ยังปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าพยายามหลบหนี ยูอาอินยังบอกว่า เรื่องที่พยายามทำลายหลักฐานไม่เป็นความจริงและเสียใจที่ใช้สารเสพติด ตอนนี้ยูอาอินถูกคุมตัวที่สน.มาโพเพื่อรอการตัดสินจากศาลว่าจะอนุมัติหมายจับไหม คำตัดสินจะออกเร็วสุดวันนี้ช้าสุดพรุ่งนี้เช้า ล่าสุดเพจไดโนเสาร์เกาหลีก็ได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวจากกรณีดังกล่าวอีกครั้งว่า เมื่อวานตอน 5 ทุ่มครึ่ง ตามเวลาเกาหลี ศาลได้ตัดสินไม่ออกหมายจับยูอาอิน เหตุผลคือ ไม่มีทีท่าว่าจะหลบหนีหรือทำลายหลักฐาน ยอมรับข้อกล่าวหาส่วนใหญ่ สำนึกผิดต่อเรื่องที่ทำ ระหว่างไปขึ้นรถเพื่อกลับบ้านมีผู้ช่วยปริศนาขว้างกาแฟใส่ยูอาอินจนเปียกชุดสูทแล้วรีบหนีไป